สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัดชุดที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ในหน่วยที่ หก นะ รูปเรขาคณิต สอง มิตินะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปหลายเหลี่ยมกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่ารูปใดที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะ แล้วก็เพราะเหตุใดนะครับ ให้เหตุผลประกอบสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์ คุณครูก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ หลังเลิกเรียนนะก็มาพบกับครูอาร์มนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับของทุกๆวันเรามาพบกันนะอ่ะเรามาดูที่โจทย์นะครับ ข้อหนึ่ง รูปที่กำหนดให้นี้นะครับ เป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับอ้าวข้อหนึ่งนะครับ ลองพิจารณาดูซิว่าเป็นรูปปิดหรือไม่เป็นรูปปิดนะครับ รูปปิดก็คือรูปที่เส้นจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเนี่ยเป็นจุดเดียวกันนะครับ ไม่มีช่องว่างให้เป็นแบบแหว่งๆนะครับ มันจะเป็นรูปที่ปิดพอดีเห็นไหมประตูเหมือนประตูปิดนะครับ แต่ข้อสองเนี่ยจะเป็นไม่เป็นรูปปิดนะครับ เพราะว่ามีช่องว่างสามารถออกไปได้นะครับอ้าวข้อหนึ่งเราก็ตอบเลย เป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะนะครับเหตุผลก็คือเป็นรูปปิดนั่นเองนะครับและด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงเราถึงพิจารณาว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าขอบเป็นรูปปิดก็จริง เช่นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นรูปปิดก็จริง แต่เส้นบางเส้นนะครับ เป็นเส้นโค้งเห็นไหม ไม่เป็นส่วนของเส้นตรง เช่นเส้นเนี้ย เนี่ยเป็นโค้งนะครับ ไม่ได้เป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะว่ามันไม่ได้เป็นส่วนของเส้นตรง เป็นเส้นโค้งนะครับ ข้อสอง เราตอบเลย ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะไม่เป็นรูปปิดนะครับต่อไปข้อสาม นี่เห็นไหมมีช่องว่างนะครับ สามารถออกไปได้ ตอบเลย ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะไม่เป็นรูปปิด ต่อไปข้อสี่นะครับ เป็นรูปหลายเหลี่ยมแน่นอน เพราะไม่มีช่องว่างนะ ตอบเลยนะครับ เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะ เหตุผลเหมือนข้อหนึ่งเลย เพราะเป็นรูปปิดและด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรง อ่า เรียบร้อยนะครับ ในข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ จะเห็นว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมแน่นอน เพราะไม่มีช่องว่างนะ เห็นไหม เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เพราะเป็นรูปปิดนะครับ และด้านทุกด้านก็เป็นส่วนของเส้นตรงนะ ไม่มีเส้นโค้งประกอบอยู่เลย อ่า เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ห้านะครับ ต่อไปข้อหกนะลูก นี่เห็นไหม มีช่องว่างนะ นึกถึงถ้ามีศัตรูอยู่ข้างใน ศัตรูสามารถออกมาได้ใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะไม่เป็นรูปปิดนะครับ อ่า ข้อเจ็ดนะครับ เป็นรูปหลายเหลี่ยมแน่นอนนะ เพราะว่า เป็นรูปปิดนะครับ และด้านทุกด้านนะลูก เป็นส่วนของเส้นตรงทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นตอบเลย เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะ เพราะเป็นรูปปิดและด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยในข้อที่เจ็ด ต่อไปข้อที่แปดเห็นไหม เป็นรูปปิดก็จริงแต่ว่ามีบางเส้นเป็นเส้นโค้งเห็นไหมครับ ทำให้ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม เหตุผลก็คือมีบางส่วนของรูปปิดไม่เป็นส่วนของเส้นตรง ต่อไปข้อเก้านะครับ เห็นไหม ช่องว่างสามารถออกมาได้นะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม เหตุผลก็คือ เพราะไม่เป็นรูปปิดนะครับ อ่ะข้อสิบเหตุผลเหมือนข้อแปดเลยมีบางส่วนเป็นเส้นโค้งใช่ไหมอ่าต่อไป ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะมีบางส่วนของรูปปิดไม่เป็นส่วนของเส้นตรงนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยข้อแรกไปแล้วนะครับต่อไป เรามาดูข้อสองใหญ่นะโจทย์ให้นักเรียนวาดรูปสิบเหลี่ยมนะครับรูปสิบเหลี่ยมก็คือรูปที่มีด้านสิบด้านนะรูปสิบห้าเหลี่ยมก็คือรูปที่มีสิบห้าด้านนะครับ และรูปยี่สิบเหลี่ยมก็คือรูปที่มียี่สิบด้านนะหนูๆต้องนับดีๆนะครับอ่ะถ้าใครเข้าใจแล้วนะครับก็วาดตามครูอาร์มเลยนะครับมันจะมีจุดให้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวครูอาร์มขยายให้นะครับอันดับแรกต้องวาดรูปสิบเหลี่ยมใช่ไหมอ่าวาดรูปสิบเหลี่ยมก็คือ ทำเป็นขั้นบันไดนะจะง่ายนะครับอ่าหนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ยวาดเป็นขั้นบันไดไปเลย อ้าวนับดีๆให้ถึงสิบเหลี่ยมนะ นี่เห็นไหมเท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วนะครับ เจ็ด แปด ด้านที่เก้า และด้านที่ สิบ อ่าเสร็จแล้วรูปสิบเหลี่ยมนะเอาเขียนข้างข้างล่างนะครับ อืม ต่อไปรูปสิบห้าเหลี่ยมอ่าเราเขียนข้างล่างไว้ก่อน รูปสิบห้าเหลี่ยมกันลืม ไม่ยากก็วาดเป็นขั้นบันไดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้านะครับด้านสุดท้าย นี่รูปสิบห้าเหลี่ยม ต่อไปรูปยี่สิบเหลี่ยมนะครับก็วาดเป็นขั้นบันไดเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ด้านที่ สิบเก้า ก็คือลากลงมาเลย สิบเก้า และด้านสุดท้าย ยี่สิบ นี่เห็นไหม ง่ายมากเลยนะครับ เขียนข้างล่างเลย รูป ยี่สิบ เหลี่ยม อืม นะครับ วาดเป็นขั้นบันไดง่ายมากเลยนะครับ ใครจะระบายสีเข้าไปก็ได้นะ อ่ะ กำหนดสี รูปสิบเหลี่ยมครูอาร์มให้เป็นสีฟ้านะครับ อ่า รูปสิบห้าเหลี่ยม ระบายสีเข้าไป ครูอาร์มให้เป็นสีเหลืองแล้วกัน สุดท้าย ยี่สิบ เหลี่ยมนะครับ ให้เป็นสีเขียว อ่า เรียบร้อยนะครับ กับแบบฝึกหัดชุดที่ ยี่สิบ นะ การพิจารณารูปหลายเหลี่ยมนะครับ โดยพิจารณาจากรูปปลายปิดนะ จำไว้นะครับ ถ้าเป็นรูปปิดเมื่อไหร่นะ จะพิจารณาว่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมทันที แล้วเส้นทุกเส้นที่ใช้นะครับ จะต้องเป็นส่วนของเส้นตรงด้วยนะ เป็นเส้นโค้งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นแบบฝึกหัดชุดที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ นะ เป็นเรื่องของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะ สำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ